สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างครับ วันนี้เราพามา ดูมันโบราณอีกชนิดหนึ่งนะครับ ต้นนี้เลยครับที่เป็นเถา ใบสีเขียวๆนี่เลยครับอันนี้ ขึ้นไปบนต้นไม้นี้นะครับ เขาก็จะ ลำต้นเขาก็จะ เป็นเถานะครับแล้วก็มีหนาม ด้วยนะครับอันนี้พอดี พี่เขาตัดหญ้าไปแล้วก็ไปตัดโดนต้น ก็เลยเหี่ยวเฉามานะครับ อันนี้มันที่เราพูดถึงนี้ก็คือมันป่าชนิดที่เรียกว่า มันเพิ่มนะครับ ผมไปดูในอินเทอร์เน็ตแล้วมันคือมันเพิ่มแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือ มันอีมุ้งนะครับมันมุ้งนะครับ ทางภาคเหนือเขาจะเรียกเป็นอย่างนี้แต่ว่าส่วนบ้านผมเนี่ยเขาก็จะเรียกเป็นมันมุ้งอยู่ดีนะครับแต่ว่าผมเพิ่งจะมารู้ว่ามันชื่อมันเพิ่มนะครับมันชื่อมันเพิ่ม นะครับเดี๋ยวเราจะมาขุดนะครับขุดกันนะครับลำต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมอันนี้ให้ดูนะครับลำต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆลำต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาอยู่ที่พื้นนี้แล้วก็จะมีหนามขึ้นมานะครับหากินยากแล้วครับอันนี้หากินยากมากแถวพังภาคกลาง นะครับเดี๋ยวเราจะขุดออกไปแล้วก็ไป ทำการ อนุรักษ์นะครับทำการอนุรักษ์ทำการเพาะชำมันนะครับเพื่อขยายพันธุ์ นะครับหายากมากครับ นะครับ ตอนเด็กๆผมเคยได้กินนะครับแล้วก็ว่า เว้นว่างมาหลายปีนะครับเว้นว่างมาหลายปี นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเพาะชำกันครับผมครับผมสวัสดีครับ ครับผมตอนนี้เราก็เก็บ ไอ้ตัวของมันมุ้งหรือว่ามันเพิ่มนะครับ มาได้พอสมควรนะครับ ตอนนี้คือเป็นหน้าที่เขา จะออกต้นนะครับ จะออกต้นออกมา เพื่อ บำรุงหัวหรือว่าบำรุงรากจริงๆในส่วนของตรงนั้นก็คือ รากของเขาแต่ว่ารากของเขาเนี่ยมันก็คือหัวที่เราเรียกกันหรือว่าที่เรานำมารับประทานนะครับ คือตอนนี้เขาก็จะเริ่มไอตัวสละ หน้าฝนเนี่ยนะครับเขาก็จะเริ่มสละไอหัวของเขาแบบนี้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วหัวแบบนี้ ถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับถ้าเป็นหน้าแล้ง นะครับ เมษาพฤษภาอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะหัวใหญ่มากนะครับมันจะหัวใหญ่มากแต่พอมาถึงหน้าฝนพวกนี้พวกเขาก็จะหัวเขาก็จะลีบไปแล้วเขาก็จะสร้างหัวใหม่ขึ้นมานะครับอันนี้คือมันเพิ่มที่เราเอามาเพาะพันธุ์เอาไว้เตรียมกินในปีหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับในการเดี๋ยวเราอาจจะชำในถุงดำก่อนนะครับเราชำในถุงดำก่อนถุงดำเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับแล้วเราก็มีดินนะครับ มีดินแล้วก็มี ขี้วัวนะครับปุ๋ยขี้วัวเดี๋ยวเราจะผสมดินกับขี้วัวให้เข้ากันนะครับ ผสมดินกับขี้วัวให้เข้ากัน นะครับเดี๋ยว นะครับก็เหมือนสูตรเดิมนะครับดินขี้วัวขี้วัวดินนะครับแล้วก็สลับกันไปนะครับสลับกันไปนี่ดินก้อนใหญ่หน่อยก็เดี๋ยว บี้หน่อยนะครับบี้หน่อย นะครับก็สลับกันไปนะครับเดี๋ยว เราเตรียมดินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาปลูกกันนะครับ ครับผมตอนนี้เราเตรียมถุงดำมา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด4ถุง นะครับเราจะเพาะไอ้พันธุ์กล้าของไอ้ตัว มันเพิ่มนะครับ หรือว่ามันมุ้งนะครับจำนวน4ต้นด้วยกันนะครับจำนวน4ต้นด้วยกันก็ อันนี้คือ ที่เราเตรียมไว้นะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่เราเตรียมไว้โอเคครับเดี๋ยวเริ่มกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทำตรงนี้ให้เป็นหลุมหน่อยก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะได้เอาลูกนี้ใส่ลงไปได้ นะครับ นะก็กดลงไปเลยนะครับ ให้มันติดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนของการทำไอ้นี่กัน นะครับขั้นตอนของการ เราจะปลูกในเข่งนะครับเราจะปลูกในเข่งกัน แต่ว่าตอนนี้ เราใส่ในนี้ไปก่อนนะครับเราใส่ในนี้ไปก่อน นะครับก็เดี๋ยวเอาดินใส่ นะครับเอาดินใส่ วิดีโอมันอาจจะไอ้นี้หน่อยนะครับเพราะว่า ทำมือเดียว นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าไอ้ตัวของ การอนุรักษ์มันพื้นถิ่นนะครับมันป่า นะครับมันป่า มันป่าเนี่ยมัน อนุรักษ์กันยังไงนะครับมันปลูกกันยังไง นะครับ ก็อันนี้ก็เดี๋ยว ตอนนี้เราจะปักเสาลงไปนะครับ
เรา ปักเสา
เพื่อเป็นตัวค้ำ เป็นเสาเป็นตัว ค้ำไอตัว ต้น มันเพิ่มของเรานะครับ ก็คือต้นมัลเบอรี่นะครับ กิ่งของมัลเบอรี่นะครับ เดี๋ยวมันอาจจะเป็นต้นไปด้วยนะครับ มันอาจจะเป็นต้นไปด้วย เราก็ให้มันเลื้อยบนต้นมัลเบอรี่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราตอนที่มันย้ายไปสู่เข่ง เดี๋ยวเราจะย้ายไปสู่เข่งนะครับ เพราะหัวเขาใหญ่มาก ดังนั้นถุงดำเนี่ยเราทำให้มัน โตให้มันติดก่อนนะครับ ให้มันโตก่อน โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องวางคลิปก่อน เดี๋ยวผมทำสำเร็จแล้วเดี๋ยว4ถุงแล้วเดี๋ยวผม มาสรุปให้ดูครับ ครับผมตอนนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็ ปลูกมันเพิ่มไปทั้งหมด ปลูกมันมุ้งไปทั้งหมด4ถุงดำด้วยกันนะครับ ก็ เอา ต้นไอตัวมัลเบอรี่ต้นมอนนะครับ กิ่งมอนเนี่ยมาทำเป็นเสาค้ำให้มันนะครับ มาทำเป็นเสาค้ำให้มัน นะครับ แล้วก็ มัดมันสัก2เปาะนะครับ ก็คือ แล้วค่อนๆไปทางปลายเปาะหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลงมาด้านล่างอีกเปาะหนึ่งก็เป็น2เปาะ ดังนั้นเพื่อให้เขา ได้มีโอกาสได้เลื้อยขึ้นต้นค้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเขาแตก เขาติดแล้วเนี่ยเขาก็จะ แตกใบอ่อนมาแล้วเขา ก็จะเลื้อยขึ้นต้นไอตัวของต้นมอน นะครับ อันนี้เถามันค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะครับ แต่ว่าอันนี้เราแค่เพาะชำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตอนที่มันโต เดี๋ยวเราเอาไปปลูกในเข่งเดี๋ยวถ้ามันติดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปปลูกในเข่งพอไปปลูกในเข่งปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้ ไอ เสาต้นใหญ่หน่อยหนึ่งเพราะว่า ถ้าใช้เสาต้นเล็กปุ๊บเนี่ย ต้นมันค่อนข้างโตนะครับ ต้นมันค่อนข้างโตแล้วก็เลื้อยขึ้นไป แล้วไอตัวของโคนของเขาเนี่ยต้นด้วยโคนของเขาด้วยเนี่ยมันจะมีหนามอยู่ ฉะนั้นอาจจะต้อง เก็บไว้ในที่เป็นแบบมุมๆหน่อยหนึ่งของบ้าน อาจจะไม่ได้แบบ ไอ้นี่เพราะว่ามันอาจจะ ไอ้นี่แต่ว่ามันอยู่ในกระถางคงอยู่ในเข่งคงไม่มีประเด็นอะไรนะครับ เพราะว่า เราเอามาขยายไอ้ตรงนี้เพื่อให้มันเพาะชำก่อน เพื่อให้มันติดก่อน ให้มันเป็นก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไปลงเข่ง เพราะว่าหัวเขาใหญ่มากนะครับ หัวเขาจะค่อนข้างใหญ่ ถ้าทิ้งไว้สักปีหนึ่งเนี่ย ผมว่า หัวเขาขุดกินในเข่งได้แล้วเดี๋ยว หลังจากที่เราขุด หัวมันมากินเนี่ย เราก็ เราก็ทำการฝังไอ้ตัวของกิ่งหรือว่าหัวเล็กๆของเขาใส่ไว้ เดี๋ยวปีหน้าเราก็จะมาขุดกินใหม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเรารดน้ำมันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรารดน้ำมัน ก็จะเสร็จพิธีการละ สำหรับตัวการปลูกมันเพิ่มนะครับ ปรากฏเขาคงไม่ชอบน้ำมากนะครับ เขาคงไม่ค่อยชอบน้ำมากเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็อยู่ในป่า อยู่ในป่าปุ๊บเนี่ย บางช่วงบางเดือนเนี่ยมันจะแล้ง บางเดือนเนี่ยมันจะแล้งปุ๊บอะ แล้งปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่มีน้ำที่จะเลี้ยงเขา แต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะสะสม ช่วงที่เป็นหน้าฝนเนี่ย เขาน่าจะสะสมในตัวของรากนะครับ ไอตัวราก จริงๆ ไอหัวของเขาก็คือรากของเขา แต่ว่ารากของเขามันจะใหญ่มาก รับประทานอร่อยครับ เอาไว้ต้ม หรือว่าเอาไปบวด เอาไปทำเป็นมันบวดนะครับ แกงบวด โอเคนะครับ รสชาติอร่อย เดี๋ยวลอง หรือถ้ามันติดแล้ว เดี๋ยวเราเอามาทดลองชิมกัน โอเคครับผม ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างด้วยครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ